สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
ราชบุรี
ครับผม
นะฮะราชบุรีสองเก้า
ครับผม
ต้นมันจะเตี้ยอย่างนี้แหละพี่นี่กี่วันครับเนี่ย
ยังไม่ถึงสองเดือนมั้งครับเนี่ย
ยังไม่ถึงสองเดือนนะเดือนกว่าๆเนาะแต่เท่าที่สังเกตดูเดือนกว่านี่ถือว่ายังยังเล็กอยู่ยังยังไม่โตเต็มที่นะแต่ว่าให้ผลผลิตแล้ว
ยังไม่โต ให้ผลผลิตแล้วครับผม เริ่มเล็มเก็บเริ่มเริ่มเล็มเก็บลูกล่างแล้วครับผม
เริ่มให้เลยนะ โอ
เนี่ยมันจะอ้อกนี้ครับผม เริ่มเล็มเก็บพวกนี้นะครับ ตามตามกิ่งล่างๆเนี่ย
อ๋อตามกิ่งข้างล่างนี่นะครับ
ครับผม แล้วดอกมันออกเลยครับ ดอกดอกดกมากครับผมเป็นเป็นพั่วเลย
โอ้ดอกออกดกนะฮะดอกดกดอกดก อ๋อฮะฮะ
ผมชอบใจที่ว่าดอกมันออกมาเป็นเป็นพั่วเป็นช่อ
อ่าครับนี่ราคาเหมือนกันไหมพี่
ราคาเหมือนกันครับผม
สิบบาทเหมือนกันเก้าบาทสิบบาทเหมือนกันเนาะ
เหมือน เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ราคาเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้อาศัยว่ามันดก
ดกกว่าครับผม
ดกกว่าเนาะ
ดกกว่า
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่พี่เนี่ย
พื้นที่ตรงนี้หกงานครับผม
หกงานนะครับ
ครับผม จะแบ่งครึ่งหนึ่ง โซนนู้นจะเป็นเต่าม่วง
ครับอ๋อ
อันนี้จะเป็นเจ้าพระยาเอจะเป็นจะเป็นราชบุรี
อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นรุ่นที่สอง
ครับผม นี่รุ่นที่สอง
อันที่นี่เป็นเป็นรุ่นแรกนะครับนะฮะอ่า
ครับผม ก็พอดีพอรุ่นนี้เก็บได้เต็มที่ รุ่นนู้นผมก็จะโละ
อ่าโละ
โละลงข้าว
อ่าลงข้าว
ครับผม พอลงข้าวเสร็จปุ๊บ อันนี้
อันนี้เริ่มนี้ให้ผลผลิตเต็มที่แล้ว
อันนี้ผลผลิตเต็มที่ปุ๊บเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็จะลงตัวนู้นต่อสำรองเลย
ครับ อ๋อ
เหมือนกับว่าไม่มีการขาดตอนขาดช่วง
ครับ
ระยะเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ย
ครับครับ
ที่ว่ามดกับไอ้พวกเนี้ย
อ๋อนี่ต้องต้องระวังนะพี่นะ
ต้องระวังช่วงนี้เราต้องดูดูตลอดเลยเนี่ย
อ่าฮะ กินซะใบหงิกเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะมดแล้วก็ถ้าพลิกดูนะครับนะฮะก็จะมีพวกเอ่อเพี้ยอ่อนนะครับนะฮะเพี้ยอ่อนเกาะอยู่นะครับ ซึ่งพวกเพี้ยอ่อนกับมดเนี่ยมันมันจะคู่กัน นะฮะเพี้ยมันไปดูดกิน น้ำเลี้ยง แล้วพอพอมันถ่ายออกมา มันมีความหวานอยู่มดมันก็มากินความหวาน แล้วก็มดเนี่ยฮะก็จะเป็นตัวพาเพี้ยเนี่ยระบาดไปยังต้นอื่นๆอีกเรื่อยๆ
ครับผม
นะฮะ นี่อันนี้นี่เป็นปัญหาสำหรับการ ปลูกมะเขือในช่วงแรก
ช่วงแรกๆเราต้องเราต้องคอยดูแลเอาใจใส่มากๆเลยคือจะขาดพวกนี้ไม่ได้ต้องคอยสังเกตดูตลอดว่าเอ้ยมันมีมด
ช่วงแรกๆนะครับ ครับ
ขนาดไหนไหม
นะฮะ
นี่ผมฉีดไปนี่เบาเลยครับเนี่ยฉีดครั้งแค่ครั้งเดียวนะครับผมผมจะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดก่อนนะครับผมตัดให้เตียนปุ๊บแล้วผมจะใช้พาราควอตฉีดครับผม
ครับ ครับ เครื่องตัดหญ้าตัดนะฮะครับ พาราคอฉีดครับ
แต่จะใช้ดูดซึมเนี่ย
ครับ
หมดเลยครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นตระกูลผักนะครับผม
ใช่ใช่ฮะ
การอ่อนแอมัน
มันจะซึมเข้าราก
มันจะซึมเข้ารากยิ่งโดนฝนไปฝนตกมานะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
ครับ อ่า ยิ่งกระจายไปทั่วนะพี่เนาะ
กระจายไปทั่วเลย
นะฮะ
แต่พาราควอต
แต่ว่าถ้าฉีดถ้าฉีดพาราคอตก็ต้องจี้หน่อย
ครับผมก็คือ
เพราะว่ามันโดนไอ้เขียวๆใบอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมก็คือกดหัวให้ต่ำเลยเราเราจะใช้ผมจะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดให้เตียนก่อนให้ให้ต่ำไปแล้วก็ใช้
กดหัวให้ต่ำเลยนะครับพี่นะ อ๋อ ใช่
ใช้หัวจี้เลยเลยครับผมค่อยๆไปเปิดไปเรื่อยๆรีบร้อนไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันอันตรายถ้าเกิดกระเด็นเข้ามาปุ๊บเนี่ยหมดเลยใบอ่ะ
ครับจี้ลงไป อืม อ่า ครับ
เหลืองแดงหมดเลยครับผม
ครับ อ่าฮะฮะนะฮะโอ้พี่อันนี้มันเป็นอะไรครับพี่เนี่ย
ครับหนูครับผมหนูหลิง
หนูนะฮะ
ครับผมหนูหลิงเราเนี่ยครับผม
นะฮะ
ไว้ใจไม่ได้ครับดก
หนู หนูนี่ขนาด
ยิ่งดกยิ่งกิน
อยู่สูงอย่างนี้มันยังปีนขึ้นมากินเหรอฮะ
แหมนั่งกินเหมือนเจ้าของเลยครับพวกนี้ครับผมคือจะถ้ามากลางคืนบางทีผมมากลางคืนนะผมจะมาฉายส่องดูโอ้มันนั่งขึ้นมานั่งกินอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
เหรอครับ นะฮะ ขึ้นมานั่งกินบนยอดเลย
ขึ้นมานั่งกินยอดหน้าตาเฉยเจาะกิน
โอ
หน้าตาเฉยเลย
้ มันก็เข้าใจเลือกกินเนาะ
อ่าครับผมลูกแก่ไม่กินนะครับกินที่ลูกกำลังอร่อยอร่อยอ่ะ
นะฮะ กินลูกกำลังอร่อย <laughs> ดูสิ คือจะได้จะได้เงินได้ทองอยู่แล้ว นะครับ
กินจนหมดอ่ะมันกินกินจนหมดลูกเลยนะครับไม่มีปล่อยไว้เลยนะ
อ๋อ แล้วอย่างอย่างอย่างพวกนี้เรื่องโรคแมลงอะไรต่างๆที่รบกวนอีกครับพี่
ตัวเนี้ยตัวนี้เชื้อราเชื้อราเชื้อรากับเอ่อไอ้เพี้ย
เชื้อรากับเพี้ยนะครับ
มีสองอย่างแต่หนอนผมไม่กลัวหนอนหนอนไม่ค่อยลง
หนอน หนอนหนอนไม่ค่อยลง
หนอนไม่ค่อยลงจะมีเพี้ย
พวกเอ่อเอ่อเต่าม่วงเนี่ยนะครับ
ครับผม จะมีเพี้ย
อ๋อ ครับพวกนี้เรื่องของการดูแลก็อย่าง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 ที่พี่มนัสบอกครับว่าไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากครับผม
โรคเชื้อรา
โรคเชื้อรากับ
เป็นเป็นปัญหา
ปัญหาโรคเชื้อรากับเพี้ย
เพี้ย
ครับผม
แค่นั้นเองนะฮะเพี้ยก็เอ่อเพี้ยไฟ
ครับผม เพี้ยไฟ
นะครับ
ครับผมแต่ก็ไม่
อืมไม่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 เยอะเท่าไหร่
คิดว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมมามามาปีนี้นี่
ครับ
ไม่เหมือนกับช่วงแรกที่ผมปลูกช่วงแรกผมปลูกนี่ผมใช้ยาเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ครับ อ่าฮะ
ตลอดเลยขนาดหน้าแล้งอ่ะ
ครับ
พอหลุดจากนั้นมาทุกเนี่ยมันก็ผมสังเกตดูแล้วมันไม่มีกวนนะไม่มีกวนผมก็ยังหยุดใช้ก่อนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อครับ
เพราะว่าใช้ไปก็
ก็เปลืองนะพี่นะเปลืองตังค์ไว้กันนะเปลืองต้นทุนนะพี่นะ
ก็เปลืองก็เปลืองครับผมเปลืองตัง ครับผมก็เราก็สังเกตดูเรื่อยๆว่ามันลงไม่ลง
อ๋อใบลายเหลือง
ใบลายเนี่ยผมไปศึกษามาไปถามพวกน้องมามันบอกว่าเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง
ๆอ๋อ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าไวรัสอะไรผมยังไม่เข้าใจตัวเนี้ยว่ามันเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง
ลักษณะตัวนี้เป็นไวรัสนะฮะ
ครับผมเนี่ยมันจะเป็นไวรัสชนิดหนึ่งผมไม่เข้าใจว่าไวรัสอะไรเห็นเขาว่ากันเหมือนกันนะมันจะเป็นเชื้อโรคอ่ะเหมือนกับเชื้อโรคชนิดหนึ่งอ่ะ
จริง อืมอืม
ไม่ใช่มาเป็นตอนโตนะครับเป็นมาตั้งแต่เล็กเลยครับผมเป็นมาตั้งแต่เล็กเลย
เป็นตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับ แต่ว่า แล้วมันก็ยังให้ผลผลิตเหรอพี่
มันก็ให้ผลผลิตครับผมมันก็ไม่อันเป็นอันตรายใด
ไม่เป็นอะไรแล้วมันก็ไม่ลามไปต้นอื่นด้วยนะฮะ
ไม่ลามไปต้นอื่นมันเป็นของมันอ่ะเป็นของมันโดยตรงเลยอ่ะเป็นเฉพาะของมันอ่ะ
เออ เออแปลกครับแปลกแปลกนะฮะ
ผมบอก ผมบอกว่าไอ้ห่าไอ้ตัวนี้ไม่เป็นอย่างนี้ทีแรกผมจะจะถอนจะถอนทิ้งทีนี้น้องๆที่บ้านถุงน้ำบอกว่าพี่ไม่ต้องถอนทิ้งไอ้พวกนี้มันจะเป็นของมันเอง
จะถอนทิ้งแล้ว ครับ ฮะ อ๋อ
มันไม่ได้มีทั้งพื้นมันจะเป็นบางต้นเป็นของมันเองแล้วมัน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 จะไม่ลามว่างั้น
แสดงว่ามันมันเป็น
ผม
ติดมากับต้นติดมากับเมล็ดมันว่างั้นเถอะ
ผมก็ยังว่าอยู่เพราะตอนเพาะเมล็ดก็มาเป็นกระป๋องเดียวกันเหมือนกันนะครับผมมามาห่อเดียวกระป๋องเดียวกันแต่ว่าเวลามาปลูกปุ๊บมันกลายเป็นอย่างนี้
นะฮะ อ่าฮะ อ่าแต่ว่ามันมันก็ไม่ทำให้ผลผลิตเราเสียหาย
มันใช่มันก็มีอ่ะมันก็มีลูกมีดอกอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร นะครับ ครับอืม
แล้วทีแรกผมก็กลัวว่าเอ้ยมันจะลามไหม
นั่นน่ะสิครับ
มันจะลามไหมอะไรไหมผมก็สังเกตดูนี่ปี
อ่าฮะ นู่นมีนู่นอีกต้นหนึ่ง
มีนุ่ยตุนมีตั้งปีนึงแล้วมันก็ไม่ลามไม่ลามก็โอเค
<laughs> นะฮะ ครับให้ผลผลิตได้ก็โอเคแล้ว
ครับผม
นะครับนะฮะอย่างอื่นก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะพี่เนาะเพราะว่า
ครับผม
ปุ๋ยก็ใส่ใส่ระบบน้ำหยดมา
ใส่ระบบน้ำหยดมา
น้ำหยดมาทีเดียวเลยนะครับนะฮะก็ไม่ยุ่งยากครับนะฮะนี่ราคาก็เท่าไหร่ให้พี่ประกันไว้อยู่
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่สิบบาทแต่แต่ประกันราคาห้าบาทขั้นต่ำห้าบาท
สิบบาท อ๋อขั้นต่ำห้าบาท
เจ้าไหนจะซื้อห้าห้าบาทต่ำกว่าห้าบาทคือเจ้านี้ก็ประกันราคาให้ห้าบาท เหมือนกับว่า
อ๋อ
ดูแลลูกไร่
อ่าฮะฮะจะต่ำจะสูงยังไงก็ห้าบาท
ห้าบาทแต่ว่าถ้าเกิดแพงขึ้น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 เลยขึ้นตามขึ้นเลยสูงสุดผมก็ขายได้
ถ้าขึ้น ก็ขึ้นตามขึ้น อืม เห็นได้ขายว่าสิบห้าบาท
สิบห้าบาท ครับผม
โอ้โห
สิบห้าบาทนี่โอเคครับถ้าเก็บได้วันละร้อยโลนี่โอ้ตาแจ้ง
วันละร้อยโลนะฮะก็
ครับผมพอพอค่าพอค่าน้ำค่าไฟ
พัน พันห้านะพี่นะสบายเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> แล้วก็ระยะเวลาการห่างการเก็บนี่กี่วันครับพี่กี่วันเก็บครั้ง
ตอนนี้เนี่ยห้าวันถึงหกวันเก็บครั้ง
ห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
ห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
อืมห้าวันเก็บครั้งห้าวันเก็บครั้งนะครับนะนี่คือเต่าม่วง นะครับนะ มะเขือที่มีอนาคตของพี่มนัสครับพอมีความรู้เรื่องของมะเขือเพิ่มขึ้นนะฮะจากมืออาชีพอย่างพี่มนัสนะครับนะผมดูแล้วนะครับแบบอิจฉาพี่มนัสกับคุณพี่ผู้หญิงเหลือเกินนะครับอยู่กันสองคนตายายมีเงินใช้วันหนึ่งนะฮะ <laughs> อ่าก็ ผมว่าอยู่ได้แบบสบายอะ อยู่ได้แบบสบายนะครับแล้วก็ทำงานก็แบบสบายๆนะพี่เนาะ
ครับผมทำไมไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะผมไม่ต้องไม่หนักคือทำแค่ช่วงเช้าครึ่งวันก็สบายสบายตอนบ่ายก็พักผ่อน
นะฮะไม่หนักไม่ต้องซีเรียสนะพี่เนาะ เออ ตอนบ่ายก็พักผ่อน
ครับผม
ตอนบ่ายพี่ก็ไปดูสวนกล้วย
ไปดูสวนกล้วยเบนผมก็เข้าดูสวนกล้วยผม
นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูสวนกล้วยพี่มนัสกัน นะครับนะฮะไปดูสวนกล้วยเมื่อกี้ผมขับรถผ่านมาแล้วผมเห็นแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับไปคุยกับพี่มนัสเรื่องกล้วย ที่ไม่ใช่กล้วยกล้วย
ที่ไม่ใช่กล้วยกล้วยใช่
อ่านะฮะในคราวหน้านะครับนะฮะ
<laughs>
อ่าคราวนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับนะเรื่องของมะเขือนะครับนะฮะซึ่งถือว่าเป็นพืชผักที่มีอนาคตเหมือนกัน นะครับอยู่ได้สบายๆนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับนะฮะมีเงินใช้อย่างสบายๆครับผมนะฮะ สาระความรู้ต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็จะ ติดตามได้ทาง คุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับผมปองเชียงใหม่ทางทีวีแม็กซาโก้ช่องหนึ่งสามเก้าเป็นประจำทุกวันนะครับนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มนัสอย่างมากนะฮะที่ให้เกียรติรายการนะครับนะฮะได้มาถ่ายทำกัน ที่สวนมะเขือของพี่มนัสนะครับนะฮะขอบคุณพี่มนัสมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัว
และ เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้